สิบกว่าโลก็
มี มีแสนนะ
ประมาณแสนอะเล็กน้อยอะ
อื้อหือ
วันนี้เดี๋ยวเราได้รับเกียรติจากพี่เดย์ไทเทเนียม
มา
อ่าเดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมา
นี่ Top Chef มาทำแซนด์วิช
Top Chef มาทำแซนด์วิช
พี่เดย์มาร้องเพลง
เดี๋ยวมาอ่ามาร้องเพลงให้ช่องด้วย
What's up What's up มากับยงตอนนี้ได้ประมาณ หก ล้าน sub เฮ้ย ไม่ใช่ดิหกแสน sub แต่ไม่เป็นไรเรามา scrub กันแล้วก็มากินเนื้อย่างกันนะครับ นี่คือ Hip Hop one on the top
อ่า
ประมาณนั้น
ขอบคุณมาก สวัสดีโซเชียลและ YouTube นะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนักกล้ามหมื่นแคลนะครับผมวันนี้ครับผมเรามีเอาไงดีกว่าเป็นโอกาสพิเศษเนื่องจากว่าช่องเรานี่ฉลองหกแสน sub ครับพี่
สุดยอด
อ่าไม่ธรรมดานะผมวันนี้คือเราได้พี่เจมส์นะครับผมสวัสดีครับพี่เจมส์
สวัสดีครับ
อันนี้เป็นระดับ top chef เลยนะคือเรียก top chef มาทำอาหารให้ที่บ้านเลย
อืม
เท่ปะล่ะหกแสน sub อะพี่มันจะธรรมดาไม่ได้แล้ววันนี้ร้านพี่คือมาจากร้าน jamie's Burger เป็นพวกเรื่องเนื้ออยู่แล้ว
เจมี่เบอร์เกอร์ครับ ใช่แล้ว
ช่องผมนี่สายเนื้อเลยพี่วันนี้นี่ครับข้างหน้าเราอันนี้เราสั่งมาจาก
ครับผม
Godzilla วากิวนะครับผมนี่คือร้านเขาตอนนี้เขาเปิดรับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศด้วย
เดี๋ยว อืม
คือส่งไปทางก้อนแบบนี้เลยคือช่องเรารวยไงพี่เหลือเหลือ
น่าสนใจมาก เหลือ
เหลือเลยเงินเหลือ
หน้าหมั่นไส้จริง
ผมเลยเนี่ยดูเพจเขามันมีเนื้อหลายอย่างมากมายเลยผมไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่หรอกว่าส่วนไหนคือส่วนไหนบ้าง
ๆอือหือ ครับผม
อันไหนแพงผมจิ้มอันนั้นเลยพี่แล้วคือร้านเขาว่าขายยกก้อนก็อันนี้รวมๆที่สั่งมาวันนี้ก็ประมาณสิบกว่าโลเดี๋ยวจะให้พี่มาทำ
ได้เลย
อ่าเจ๋งว่าละหกแสน sub อะไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
นี่สิบกว่าโลนี่มี
สิบกว่าโลก็
มีแสนนะ
ประมาณแสนอะเล็กน้อยอะ
อือหือ
ไม่ ขนหน้าแข้งไม่ร่วงอะพี่ขนหัวไปหมดแล้วเนี่ยงั้นเดี๋ยวพี่แนะนำดีกว่าว่าแต่ละส่วนมันมีอะไรบ้างที่ผมจิ้มมาเนี่ยผมจิ้มมั่วๆเลยนะเนี่ย
ได้เลยอันนี้ก็อันนี้เป็นโลสื่ออันนี้เป็น rib ribeye
ตัวนี้เป็น ribeye
ribeye ใช่เนี่ยฮะหน้ามันนี่หน้าตาอย่างนี้
ตัวนี้เป็นวากิว
ribeye
A น่าจะ เอ สาม นะตัวนี้
โอ้น่าจะ เอ สาม หรือ เอ สี่ นะ
เอ สาม เอ สี่ตัวนี้
เอ สาม เอสี่ ประมาณใช่ส่วนอันนี้อ่ะอันนี้คืออันนี้คือมิซูจิมิซูจิคือเนื้อใบพายจริงๆถือว่าเนื้อมันเกือบจะนุ่มสุดในวัวแล้วถ้าไม่นับสันใน
เออใบพายผมชอบนะ
ถ้าไม่นับเทนเดอร์ลอยใช่
ใบพายนี่ดี
โอ้แค่ของไทยก็นุ่มจะแย่แล้ว
อันนี้คือ
นี่
เนื้อเขามาจากทางญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
แล้วเขามีเนื้อทุกก้อนถ้าสมมติซื้อไปจากร้านเขาจะมีใบรับรอง
มี certificate ให้ด้วย
มี certificate ให้ด้วยว่าเป็นของแท้แน่นอน
โอ้โหแล้วนี่คือแบบดูเลยครับนี่คือแบบเอ็นปกติใบพายเอ็นมันจะแบบเป็นเส้นใหญ่ๆอันนี้แบบเอ็นนี่เส้นนิดเดียวเลย
อ่าของดีของดีของดีแล้วอันนี้คืออะไรเนี่ยพี่
นี่คือแบบดีมาก อันนี้คืออ่ะอันนี้คือส่วนที่คนไทยอาจจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่อันนี้มันเรียก chuck tender
ซักนอก
chuck tender chuck ก็คือ chuck ก็คือส่วนที่อยู่แถวไหล่แต่ว่าพอ chuck tender มันจะอยู่ด้านในไหล่ที่มันจะเป็นเส้นข้างใน
อ่า
ทีเนี้ยของไทยเรียกเนื้อปลาช่อน
เนื้อปลาช่อน
มันเหมือนปลาช่อนอยู่นะ
อ่า
ดุกดิกดุกดิกใช่
อันนี้คือมันจะเป็นเนื้อติดกระดูกด้วยใช่ไหมพี่
เนื้อไม่มีกระดูกไม่มีกระดูกอันนี้เป็นมันเป็นเนื้อสองแนวมันจะมีเหมือนเนื้อสองก้อนอยู่ข้างในเห็นไหมครับมันมีก้อนนี้เห็นไหมกับก้อนตรงนี้
อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ อ่า
มันเป็นสองแนวเนี่ยลายเส้นเนื้อเนี่ยเส้นเนื้อจะมีวิ่งทางนี้แล้วก็วิ่งตัดไปทางนี้
สุดยอด
นี่เลย
กูรู้เรื่องเนื้อ
นี่คืออีกชื่อหนึ่งด้วยความที่ชื่อมันคล้ายหน้าตามันคล้ายกันคนไทยก็เรียกสันในเทียม
อันนี้เหรอสันในเทียม
ใช่เป็นสันในเทียมถามนุ่มเท่าไหมนุ่มไม่เท่า
ไม่เท่านะแล้วตัวสุดท้ายของเราครับพี่อันนี้คือ
ใช่ อันนี้แทบจะพระเอกอันนี้นี่แบบหมักนี่แบบ
ตัวนี้นี่น่าจะประมาณ
โอ้โหนี่น่าจะมีเจ็ดแปดโลอะ
เจ็ดแปดโลนะอันนี้คืออะไรครับพี่
เจ็ดสิบอันนี้เป็น chuck chuck short rib
ชัก short rib
short rib ใช่นี่เพราะว่านี่มันเป็นมันเป็น
อ่า
short rib ครับมันเป็น short rib ที่อยู่ในช่วงของแบบช่วงของสันใน
อ่า
ก็คือเรียกเป็น chuck short rib นั่นเอง
กองเนี่ยสิบกว่าโลอ่ะเรากินแค่เมนูเดียวพอ
อืม
วันนี้ที่ผมเรียกพี่มาคือผมอยากกินแค่เมนูเดียวพอ
เมนูเดียว
ก็รวยอะพี่ที่เหลือก็เดี๋ยวไปแจกจ่ายผมสั่งมาเนี่ยกินแค่ชิ้นเดียวพอ
ได้ แจกใคร
นะใครอยากกินก็กินเลยพี่ผมรวยวันนี้พี่มีเมนูแนะนำให้ผมไหม
อือหือให้ทำเมนูเดียวขนาดนี้
เมนูเดียวเลยพี่
หน้าตาอย่างนี้เอางี้ล่ะเมนูนี้รับรองหรูสุด แซนด์วิช
อะไรนะ
แซนด์วิช
เนื้อเท่าไหร่นะเนี่ย
เนื้อข้างหน้าเรา
โอ้โห
วากิว
วากิว
สี่ชนิด
เป็นแสน
เป็นแสน
ทำอะไรนะ
แซนด์วิช
โอ้ยเฮีย
เฟี้ยวอ่ะ
จริงจริง
นี่คือ
เฮ้ยนี่คือนี่คือช่องเราไง
ช่องเราพี่เป็นอะไรนะ Top Chef ทำแซนด์วิช
แซนด์วิช
อ่ะถ้าพี่บอกว่าทำแซนด์วิชมันต้องเป็นแซนด์วิชที่ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
เดี๋ยวเรามาลองดูตั้งแต่การตัดเนื้อมาเพราะพวกนี้มันจะต้องแบบมีการตัดเนื้อเนาะมาเดี๋ยวเราปล่อยให้พี่เจมส์ลองตัดเนื้อดีกว่าเราเริ่มจากอะไรก่อนดีพี่เดี๋ยวเรามาดูพี่เจมส์ตัดเนื้อดีกว่า
ได้เลย ครับผม ได้เลยมาเราเริ่มจากไหนดี
exclusive มาแล้วแล้วแต่พี่เลยครับผม
อ่ะเริ่มจากนี่ดีกว่า chuck tender
อ่ะตัวนี้แพงไหม
โฆษณาไว้ให้เขาหน่อย
ของโฆษณาเขาเหรอเฮ้ยเราซื้อเองพี่
อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขารู้หมดเดี๋ยวเขาสปอน
อืม
นี่เราผมซื้อเองผมซื้อเองแปะไว้ โอเค
ได้
แปะไว้แล้วผมบอกกันเลยนะว่าวันนี้นอกจากฉลองหกแสน sub มีระดับ top chef มาทำอาหารแล้ววันนี้ครับ
มีอีก
มีอีกครับ
ยังไม่หมด
อ่าถ้าเกิดว่าใครเป็นเด็กแบบวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยพี่น่าจะพี่น่าจะทันอ่ะพี่แก่แล้วพี่รู้จักไทเทเนียมไหม
เอ้าไม่รู้จักได้ไง
นะ
ตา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 
อ๋อ
ยังได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ใช่ไหม
ได้อยู่ได้อยู่
นั่นแหละพวกคนมีอายุจะจะรู้จักพี่
เดี๋ยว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 
วันนี้เดี๋ยวเราได้รับเกียรติจากพี่เดย์ไทเทเนียม
มา
อ่าเดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมา
นี่ Top Chef มาทำแซนด์วิช
ท็อปเชฟมาทำแซนด์วิช
พี่เดย์มาร้องเพลง
เดี๋ยวมาอ่ามาร้องเพลงให้ช่องด้วย
ร้องเพลงอะไร
เดี๋ยวจะให้เขา
อ๋อ
ให้เขาแรปผมจะบอกให้เขาเหมือนแบบว่าลองแรปเหมือนแบบฉลองแบบหกแสน sub ให้หน่อย
สุดยอด
เออนะมันต้องไม่ธรรมดาเลยพี่เราแก้มละเก้าหมื่นแคล
ไม่ธรรมดาจริง
พวกไขมันพวกนี้นี่ปกติมันกินไม่ได้ใช่ไหม
ไขมันพวกนี้ใช่ไหมฮะถ้ามันแบบคือขนาดมันอันเนื้อปกติอ่ะมันก็มันก็ค่อนข้างแบบมันมากแล้วอ่ะทีนี้พอมันเป็นวากิวอ่ะ
อืม
มันมันขึ้นไปอีก
แต่พวกมันมันนี่ตากล้องผมชอบนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกแล้วเหรอ
ทั้งสองคนเลย
ไม่ชอบ
ไม่พวกนี้แม่งแปลกไว้เนื้อแม่งไม่กินเลยพี่
กินน้ำมัน
เออ
สบายเลยดีอยู่กับเรา
ใช่ปกติผมก็ให้กินแต่ไขมันเนี่ยพวกนี้
เพราะเฮียไม่กิน
ใช่แต่พวกมึงชอบไง
บอกตอนไหน
เอาก็กูให้แล้วมึงก็ไม่ได้แบบเถียงว่ามึงไม่ชอบกูก็เลยว่ามึงชอบ
ตั้งแต่ไข่หวานปูอัดแล้วนะ เฮ้ย
ไอ้ไอ้ของไอ้ของพี่ซีไอ้ของพี่ซีพี่ซีชอบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ซีไม่ชอบกินของแพงพี่ซีชอบกินของบ้านๆไม่เหมือนพี่
ไม่เหมือนไม่เหมือนพี่ไม่เหมือนพี่ ชอบกิน
พี่ชอบกินอะไรพี่
ของเหลือ
หนักหนักกว่าอีกไงหนักกว่าอีกนะแล้วแล้วถ้าแล้วถ้าเกิดอย่างนั้นพี่คิดว่าข้อข้อต่างแล้วข้อต่างระหว่างเนื้อไทยกับเนื้อญี่ปุ่นเนี่ยพี่ว่ามันต่างกันยังไง
ได้ คือของญี่ปุ่นเขาเน้นละลาย
ละลาย
กินแล้วแบบมันละลายในปากมันแบบเนื้อมันนุ่มมัน
ผมก็ละลายแล้วพี่กระเป๋าตังค์
ใช่
อืมละลายไปกับเนื้อเลยนะละลายไปกับเนื้อเลย
ละลายยันกระเป๋าตังค์นะพี่ อันนี้ก็ของวากิวอะไรนะก็อดซิลล่าวากิวเนี่ยเขาขายยกก้อนใช่ไหมอย่างปกติโลนึงอ่ะแล้วแต่ประเภทของเนื้อเลยนะ
ใช่
ก็จะมีตั้งแต่ราคาโลละ สามพันห้าร้อย เห็นแพงสุดในในเพจที่ผมดูอยู่ก็จะประมาณ หกพัน กว่า
ใช่
ต่อกิโล
อือฮึ
อันนี้ก็ถือว่าราคาก็สมเหตุสมผล
ไม่สมผล
อันนี้คือเดี๋ยวจะให้พี่เจมส์ตัดเนื้อแล้วก็ผสมเนื้อสี่อย่างทำแซนด์วิชนะครับผม
ไหนมีอะไรมาให้กิน
ลองให้พี่เจมส์ลองให้พี่เจมส์กินไหมปกติอ่ะ
อือฮึ
ผมเป็นคนที่แบบว่ากินพวกเนื้อสัตว์เยอะแต่ว่าหลายคนน่ะน้องๆที่อยู่ในช่องอ่ะจะเห็นว่าผมอ่ะกินผักค่อนข้างน้อยเออเพราะว่ามันเปลืองเนื้อที่ในกระเพาะไงพี่อันนี้เราเลยมีสินค้ามานำเสนอขาย
อือฮึ นั่นคือ
นี่ครับผม Usmile
Usmile ที่เป็นสตูดิโอถ่ายรูปสมัยก่อน
ไอ้บ้าไม่ใช่อันนี้เป็นผักผงพี่เป็นผักผง
โอ้เกิดทันกันไหมเนี่ย
ที่ ไงนะ
เกิดทันกันไหมเนี่ย
ตู้สติกเกอร์อย่างงี้ป่ะ
ใช่ใช่
อันนี้จะเป็นแบบรวมสิบอย่างไว้ด้วยกันแต่ว่าจริงๆแล้วเขาก็จะมีแบบแยกเหมือนแบบเป็นบรอกโคลีเดียวๆหรือว่าเป็นพวกหน่อไม้ฝรั่งเดียวๆก็มี
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเกิดคนที่แบบอยากกินแบบช้อนเดียวจบก็คือผสมสิบอย่างพี่อันนี้ผมทำให้พี่กินดูก่อน
แล้วมันมีแบบที่เป็นผสมแล้วก็มี
ไม่มีก็เนี่ยผสมแล้วสิบอย่างอยู่อย่างนี้ง่ายๆก็คืออันนี้ชงปุ๊บก็เทน้ำเลยพี่จริงๆมันต้องมีแก้วเชคนะของพี่ไม่มีแก้วเชคอะผมใช้นิ้วคนให้พี่ได้ปะ
อืม สบาย ได้หมด
เนี่ยนะฮะพี่เนี่ย
นี่เห็นไหมนี่อันนี้เดี๋ยวทำแซนด์วิชนะฮะสไลด์มาเป็นบางๆนี่ใช้มีดสไลด์นี่แหละ
ทำตัวให้สบายเหมือนอยู่บ้านบ้านผมเองพี่ลองชิมดูก่อนคอแห้งคอแห้ง
นั่นอ่ะนี่คือโดนบังคับกินเฉย
ลองลองดูพี่ไม่ค่อยกินผักผมรู้
ดีพี่ดีจริง
มันไม่มีรสชาติเลยพี่ ดีไหมดีไหม อย่างไอตัวใบเตยอ่ะหอมก็จริงใบเตยเดียวๆอ่ะแต่แม่งขมแบบขมมาก
อืม อืม
ตัวนี้คือว่าดีพี่
กินไปกินมาเริ่มเหมือน
ทำไมไม่หมดอ่ะพี่
ใบบัวบก
ทำไมไม่หมดอ่ะพี่พี่ไม่เกรงใจของผมซื้อมาเลยนะเนี่ยพี่
ถ้ามันดีพี่ต้องกินหมด
ใช่ถ้ามันดีพี่ต้องกินหมด
ยังปันนะ
สุดยอด
เดี๋ยวแต่ผมแต่ผมกินประจำผมกินประจำ
เออเออแต่ดีมันกินไม่ยากนะ
กินไม่ยาก
ใช่ใช่ใช่ง่ายกว่าน้ำปลานิดนึง
โอ้
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
ได้ตัวนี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 ้ดีแต่ว่าผมมากินใส่กับพวก
อร่อยอยู่อร่อยอยู่ กินได้นะนี่อันนี้
อันนี้คือส่วนส่วนอะไรครับพี่
อันนี้คือส่วนมิซูจินะครับใบพายนะใบพายเนี่ยถ้าถ้าปกติเราจะตัดเราตัดเป็นสเต็กเนี่ยอย่างนี้ได้เลยสเต็กละนี่เห็นไหม
เฮ้ยใบพายทำสเต็กกับพี่
สุดยอดขอบอก
แต่ว่าเวลาเราเราจะคุ้นกับเวลาถ้าเราไปตามร้านอาหารนะเขาจะเอาพวกริบอายมาทำสเต็ก
อือฮึ ใช่
ใบพายก็ทำสเต็กได้
ทำสเต็กได้อร่อยมากขอบอกเลยแล้วก็ถ้าอย่างฝรั่งเขาจะมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือ flat iron
อ๋อ
iron แต่ว่า flat iron ก็คือจะเอาเอ็นตรงกลางออกมันจะแบ่งเป็นสองฝั่งนี่แต่ถ้าเป็นยากินิกุเขาจะอันนี้แล้วก็
อืม อ๋อใบพายนี่คือทำสเต็กก็ได้ทำปิ้งย่างก็ได้
ในกินนี่กูถ้าแบบหรูๆนี่เขาก็จะแบบนี่หั่นมาเป็นแบบนี้
อืมรู้ด้วย แล้ววันนี้พี่ทำอะไรผมกินนะแล้วพี่ทำอะไรผมกินนะ
หรูๆแต่ถ้าไม่หรูเนี่ยตัง ฮะ
พี่ทำอะไรผมกินนะ
แซนด์วิช
รู้เหมือนกัน
เหมือนกันได้นี่ตัดให้ดู
มันต้องไม่ธรรมดาเลยว่าผสมเนื้อสี่อย่าง อันนี้มาส่วนเนื้อตัวสุดท้ายแล้ว
ครับผม
ตัวนี้เป็น chuck short rib
ชัก short rib
ตัวนี้คือเป็นส่วนที่อันนี้เขาคนไทยไม่น่าจะค่อยได้กินป่ะหรือว่ากิน
ส่วนนี้เหรอส่วนนี้คนไทยก็จะกินตอนที่มันอยู่ในสันไหล่เขาจะไม่ค่อยแยกออกมา
สันไหล่ อันนี้คือแบบว่าใหญ่มากญี่ปุ่นเลยนี่เขาเขียนไว้ Japan Inspection and Pass Inspect เอา Inspected
มาเอาใหม่ห้าสี่สามสอง
Japan Inspect
นี่กูพูดภาษาอังกฤษได้ไหมนี่ครับผมจากญี่ปุ่นครับมาพี่เจมส์ตัด
ได้เลย
พี่เจมส์ตัด
เฉียบ
นะ
นี่เลยมาอันนี้
ก็อดซิลล่าวากิว
ออสลาวากิวเหมือนเดิมทีนี้ก็คือตัว chuck short rib
ใครๆก็ รู้ว่าใครๆก็รู้เขาไม่ได้สปอนเซอร์เราเห็นไหมเนี่ยนี่ไม่ได้สปอนเซอร์เลยซื้อเอง
ก็คือตัว short rib เนี่ยปกติก็คือ
โอ้ยนี่
เราก็ได้กินกัน
ข้างบนนี่คือมันมันหมดเลยเหรอ
ทั้งแผง
อันเนี้ยผมมองอย่างเงี้ยผมนึกถึงอะไรรู้ป่ะ
เยอะมึงถึงนะ
หมูกรอบเอาไปทำหมูกรอบป่ะนี่ก็เหมือนแบบหนังเงี้ยหนังหมูกรอบป่ะ
แต่แต่ว่าของอันเนี้ยถ้าจะเรียกก็คือเป็นหมูสามชั้นลอกหนังแล้วเป็นหมูกรอบไม่ได้
อ๋อนี่ลอกหนังแล้วเหรอ
ลอกหนังแล้ว
อ๋อนี่เป็นนี่คือไขมัน
ไขมันล้วนๆไขมันเขาเรียกว่าเป็นไขมันหุ้มซาบโอ้ยนี่คือดีอันนี้เขาเรียกว่า
อันนี้คือ
rib finger
เฮ้ยมันสวยนะมันเหมือนลาย
ใช่
อันนี้กินดิบได้ป่ะ
นี่หรอเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หั่นส่วนที่มันดีๆให้ส่วนที่ติดกระดูกไม่ไม่ค่อยกินดิบได้
อันนี้ดิบได้ป่ะ ไม่ จะให้ตากล้องผมลอง ได้ป่ะได้ป่ะ
ลองกินดูพี่อร่อยมันกินได้
ได้ได้เนี่ยมันมีตัวหนึ่งชอบลองพี่มันมีตัวหนึ่งชอบลองของแปลกต้องเรียกเข้ามันมาลองแหมยิ้มเอ๊ะรู้มึงชอบนี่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 คือนี่คือดียัง
นี่ นี่คือเกือบดีละอันนี้คืออันนี้คือส่วนที่แบบจริงๆแล้วหายากจริงๆมัน
โอ้หายากด้วย
ไม่หายากหรอกมันแบบมันไม่ค่อยมีคนตัดออกมาขายนี่เขาเรียกว่า rib finger
แล้วปกติถ้าคนที่สั่งส่วนนี้ไปอ่ะเขาก็จะได้ส่วนนี้อยู่แล้วป่ะพี่
เขาก็จะได้ส่วนนี้อยู่แล้วก็ก็ก็ถ้าเป็นสั่งที่นี่ก็จะได้แต่สั่งบางที่ก็อาจจะไม่ได้
เจ๊เจ๊เจ๊อ๋อนี่เป็น
ใช่
อีกส่วนหนึ่งนะ
ส่วนนี้ถ้าตัดสวยๆก็จะแบบตัดให้ดูเลย
ผมขอสวยๆชิ้นหนึ่งได้ไหมพี่
สวยๆ
อันนี้คือเป็นเนื้อส่วนตรงซี่โครงอันนี้พี่ตัดไว้ให้แล้วสี่ชิ้น
ใช่แล้ว นี่เดี๋ยวตัดให้ดูใหม่เลยดีกว่านี่
อันนี้คือ
โอโตโร่โอโตโร่
สวยๆ เอ้ยเออเหมือนโอโทโร่เลย
โอโตโร่
อ่าเดี๋ยวผมขอเชิญแขกรับเชิญคนแรกก่อนพี่บอลครับเชิญครับเชิญครับข้าวแบงเนื่องจากคุณชอบกินของแปลก
แล้วให้ผมกินอะไรครับ
โอโทโร่ไง
เอ้ย
ปลาดิบโอโทโร่กินไหมนี่เหมือนกันเลยดูสี
อืม
แต่นี่เนื้อดิบนะ
อืม
เฮ้ย
อยากกินกินเฉยๆเลยก็ได้
จริงเหรอพี่
กินถ้าเกลือนิดนึงก็ดี
อ่าเกลือนิดนึง
เกลือไหมเกลือไหมเกลืออยู่ข้างนอก
ขอลองขอลองเฉยๆ
เกลือ
เรียบร้อย
นี่มันขี้มือ
สุดยอด
ขอลองเฉยๆ
ลองลองเฉยๆก่อน
โอเคครับ
อื
เย็น เป็นไงบ้างครับอันนี้คือเราแกะจากถุงปุ๊บพี่เจมแต่งเนื้อตัดเป็นชิ้นเล็กๆปุ๊บกินเลยนะ
อืม
อย่างเงียบดิพี่อย่างเงียบดิ
นุ่ม นุ่มแล้วมีความหอมแบบเขาเรียกว่า
เหมือนเนย
เหมือนเนย
มีเนยด้วยเหรอ
มัน
นมนมเนยเนยนิดนึงอ่ะ
เหรอ
ฮอกไกโดไงความเป็นฮอกไกโดความเป็นฮอกไกโดมัน
จริงเหรอ ผมขอลองชิมจริงป่ะ
จริง
โอโตโร่
เออมันกลิ่นเนย
ใช่ไหม
อืมตาสลับเรียกพี่ซีมาต้องให้พี่ซีได้ลองเฮ้ยดีอยู่นะพี่
นี่ขนาดกินเปล่าๆนะ
สำหรับคนที่ทำอาหารไม่เป็นอ่ะซื้ออย่างนี้ไปแล้วตัดกินเลยก็ได้นะ
สุด
พี่ตีลองพี่ตีลอง
สุดยอด
เหมือนเลยอ่ะเหมือนเนยเลยอ่ะ
เออมันเหมือนเนยแล้วแบบมันมันนุ่มมากเลยนะเว้ย
วิธีบล็อกเกอร์
เป็นไง
อืมมันมันแล้วเหมือนเนย
อืม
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 ถ้าไปย่างนี่คือแบบมันเยิ้มเลย
ถ้าอยากกินอีกเซเว่นมี
ดีไง
แต่ถ้าอยากกิน
ซื้อเนยแดงก็เหมือนเนยไง
เหมือนกันเหมือนกันแต่ว่า
แต่ถ้าอยากกินอีกก็ไปซื้อที่เพจ Godzilla Wagyu
อ่าเดี๋ยวทิ้งเพจไว้ตรงข้างล่างนี้นะครับผม
อ่าหลายรอบเหลือเกินเนี่ยเขาจะโอ้ไม่ได้สปอนเซอร์ทิ้งเยอะจังวะตีเออนะพี่แล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็เดี๋ยวจะทำแซนด์วิชแล้วเนาะ
ได้เลย
อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่
เสร็จแล้วครับ
แซนด์วิชของเราอันนี้เราได้ทั้งหมดสองชิ้น
ใช่ สองชิ้นฮะ
มีชื่อไหมต้องตั้งตั้งตั้งชื่อหน่อยได้ไหม
ว่าแล้วกันอือหือ
มีตั้งชื่อไหมพี่อันนี้เป็นถ้าเป็นพี่ตั้งชื่อเนี่ยตัวเนี้ยพี่ตั้งชื่อว่าอะไร
วากิวแซนด์วิชหมื่นแคล
โอ้ หมื่นแคล
หมื่นแคลแน่ๆอันนี้
หมื่นแคลถึงไหม
มีสิทธิ์ถึง
เพราะว่า
เพราะว่าเนื้อ
เนื้อไม่ถึงนะแต่ซอสถึง
เนื้อซอสถึง
เนื้อไม่ถึงแต่ซอสถึง
<laughs> เนื้อสูงซอสถึง
ตัวนี้คือเราใช้เนื้อทั้งหมดสี่อย่างเลยมีสี่มี
สี่ part เลยใช่
part ไหนบ้างพี่
เรามี chuck tender
Chuck tender
chuck short rib
ครับ
ribeye แล้วก็มีตัวสุดท้ายคือมิซูจิ
อ่าเราเรามีทั้งหมดสิบกว่ากิโล
ใช่
ทำแค่
สองชิ้นเอาทำให้เยอะแยะ
สองงานพอ เออเนาะเดี๋ยวลองชิมอันนี้
ได้เลย
เมื่อกี้ถามชื่อแล้วถ้าเป็นราคาพี่ว่าตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่
โอ้มี
ชิ้นเดียวชิ้นเดียว
มีสามพัน
ชิ้นนี้ชิ้นเดียวมีสามพัน
มีสามพัน
สามพันนะผมมีเงินอย่างเดียวนี่แดกไม่ได้นะ
ใช่ ไม่ได้
ต้องมีรสนิยมด้วย
ถูก
ลองชิมเลยนะไหมพี่
ได้เลย
นี่นะครับนี่นะครับ
อืม กรอบด้วย
อืม เนื้อนุ่มมากแล้วก็ซอสชีสมันอร่อยมากพี่
นวลนัวเลยไหม
อืมอร่อยอ่ะ เนื้อเขาดีมากเลยพี่เฮ้ยแม่งคืออร่อยมากสุดยอดเลยสมคำเล่าลือครับฝีมือท็อปเชฟเรา
jamie's burger ครับผม
ทิ้งเพจไว้ตรงนี้นะครับผมมี
ไปกินได้ฮะเพจอยู่ข้างล่างนี้เลย
มีกี่สาขายังไงบ้างพี่เปิดปิดยังไงบ้าง
ก็หลักสาขาหลักครับอยู่พหลโยธินซอยแปดแล้วก็สั่งจาก LINE MAN Kitchen ได้ปุณวิถีส่งฟรีสิบกิโลครับผมก็ถ้าใครอยากกินเมนูนี้ก็ request มาล่วงหน้าได้
อืมอร่อยมากอันนี้อยากให้ลองจริงนะคือร้านพี่เจนต้องบอกกันว่าพวกสายเนื้อหลักๆจะเป็นเนื้อเลย
ใช่
กะเพราเนื้อก็มีเป็นพวกฮอทดอกสเต็กทุกอย่างคือมีเกี่ยวกับเนื้อ
เอาเนื้อนี่ สุดยอดใช่แล้ว อือฮึ
ไปลองได้ไม่ผิดหวัง
รับรองอยากให้มาทานกันครับ
ไปกินเยอะๆพหลโยธินเอง
กลางเมืองเลยเนี่ยอยู่
อืมอืม
ตรงข้ามอารีครับผม
นี่เทปนี้ยังจบไม่ได้นะพี่
อ้าว
เรายังขาดแขกคนสำคัญของผม
อ๋อ
เดี๋ยวเรารอพี่เดย์พี่เดย์มาเดี๋ยวรอพี่เดย์
ครับผม ได้เลย
มา
โอ้โหรุนแรงมาก
สวัสดีครับ
เฮ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดี
ับ
สวัสดีครับ
ครับโอ้
พี่เดย์ไทเทเนียมนะครับผม
ว่าไงว่าไง
อ่าคือวันนี้ผมในโอกาสพิเศษมากๆเลยเราฉลองหกแสน sub ของช่องนักกล้ามหมื่นแคลแล้ว
โอ้
วันนี้คือเรามี top chef มาทำอาหารให้กินที่บ้านเลยนะพี่แล้วก็วันนี้เราบอกน้องๆว่ามีแขกรับเชิญพิเศษมีพี่เดย์ด้วย
เชฟ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อือฮึ
ผมอยากให้เหมือนว่าพี่แรปเรื่องในโอกาสพิเศษให้ช่องผมได้ไหม
โอเคได้ได้
หกแสน sub แล้วพี่
What's up What's up มากับย้งตอนนี้ได้ประมาณ หก ล้าน sub เฮ้ยไม่ใช่ดิหกแสน sub แต่ไม่เป็นไรเรามา scrub กันแล้วก็มากินเนื้อย่างกันนะครับ นี่คือ Hip Hop one on the top
อ่า
ประมาณนั้น
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
สุดยอดครับ
สุดยอดไหมเจ๋งไหมมีพี่เดย์ไทเทเนียมมาด้วยนะก็เดี๋ยวช่วงนี้พี่เดย์มีผลงานอะไรบ้างครับพี่เห็นช่วงนี้ยุ่งอยู่
ก็ตอนนี้ก็ทำเพิ่งอัลบั้ม อี พี ใหม่เสร็จชื่อว่า Bring It Back นะ
ครับ
ทำกับขัน KH และ SD Titanium เป็นแบบว่า
ครับ
ห้า เพลงเก่าเอามารีเมคใหม่
อ่า
ก็มีแบบมีรักปอนปอนกองไว้ใจสมโสมไม่รู้ว่าทันหรือเปล่านะ
อืม
อืม
ทันทันพี่
ทันนั้นไหนว่าจะ
อายุพี่เดย์ถึง
ตัวเล็กๆเลยตัวเล็ก
ไม่หลอกกันไหนว่าจะไม่หลอกกันแล้วก็ลืมไปไม่รักกัน
แน่นอน อ่า แต่ว่า เอ็ม วี เพิ่งปล่อยมาตอนนี้
ตัวที่สอง
ตัวที่สอง
ใช่
ติดตามติดตาม ดูตั้งแต่สมัยผมฟังตั้งแต่
<laughs>
เอ เอ เลยนะพี่
โอ้โหสุดยอดอันนั้นน่ะ
สมัยเก่าที่แบบตอนนั้นคือพี่ทำที่อเมริกาใช่ไหม
เออ ใช่ครับใช่
ผมฟังตั้งแต่ เอ เอ แล้วผมก็มีแผ่นไทเทเนียมด้วยเซ็นได้เลยไหม
ขอบคุณมากเออเอามาดิเอามาดิ
นี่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 พี่
สุดยอด
แต่ถ้าสมมติใครยังไม่เคยฟัง
นี่
เรานะ
นี่
ซีดี
เอเอนี่หยาบมาก
ผมมี ใช่ใช่
สมัยนั้นนะ
เอเอนี่เป็นแบบสมัยรวมพวกมีพี่เจล็อกมีพวกอะไรอย่างงี้ด้วย
ใช่ใช่
อันนี้มีนี่ด้วยคอนเสิร์ต
อ่าคอนเสิร์ต
ปกติผมไม่ซื้อแผ่นแท้นะพี่
รู้เหรอ
ผมโหลด เอ็ม พี สาม เอานะสมัยนั้นคือมันจะมีพวก เอ็ม พี สาม
ใช่ใช่
แต่เฉพาะไทเทที่ผมซื้อนะผมบอกเลย
โหขอบคุณมากเลย
นะ
นี่เกินสิบปีคดีย้อนหลังไม่ได้แล้วนะ
ว้า ว เสร็จตรงนี้เลยนะ
ได้พี่ ยอดขอบคุณครับ
โอ้ วันนี้แบบว่าไม่ได้เจอนานแล้วเนี่ย
ต้องเซ็นซีดีเลยป่ะพี่
ดูดิอย่าเลยซีดีว้าว
แต่วันนั้นพี่โพสต์อยู่ว่าพี่ที่มีทำเป็นเทปคาสเซ็ตด้วย
ไอ เอส ใช่ใช่
พี่ยังตามหาอยู่พี่ก็ไม่มีเหมือนกัน
นานละโอ้ย ตอนนี้มันเทปถ้าหา
โอ้ตอนนี้มันหายาก
น่าจะเทปละสามพันบาทมั้งตอนนี้
หายากหายาก เนาะ
น่าจะยากอยู่
อันนี้เท่าไหร่พี่เผื่อบางที่ผมร้อนเงิน
อันนี้ตอนนี้ไม่รู้ต้องดูในเอ่อ eBay มี eBay มี
อีเบมีด้วยเหรอโอ้งี้ถ้ามีลายเซ็นพี่ยิ่งมีเพิ่มมูลค่าด้วยดิผมจะเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวถ้าถ้าร้อนเงินก็หมื่นหนึ่งก็นะ
ใช่ใช่ ร้อยพี่ตายก่อน
ถ้าอยากได้ก็ติดต่อมาอะไรอย่างนี้ ก็เดี๋ยวยังไงไปติดตามผลงานพี่เดย์ด้วย
ใช่
Bring It Back ตอนนี้มีห้าเพลงแล้วแต่เดี๋ยว
ห้าเพลงฟังได้เลยนะห้าเพลงฟังได้
เร็วๆนี้จะมีเป็นพูดได้ไหมมีเป็นโปรเจกต์
ได้ได้ได้ ก็ตอนนี้ทำอัลบั้มส่วนตัวอยู่ด้วยก็น่าจะอีกสักพักนึงอ่ะน่าจะได้ดูกัน
อ่า ได้แต่ก็ไปติดตามอ่ะ
แล้วก็ปีหน้าปีหน้าก็จะมีเพิ่งถ่ายหนังเสร็จพี่ produce เป็นหนังของตัวเองด้วยก็เดี๋ยวน่าจะได้ดูปีหน้า
อืม
produce ร่วมกับ Five Star
อ๋
นะก็ Game Changer แบรนด์ชื่อ Game Changer ก็เดี๋ยวก็ถ้าสมมติจะฟังโปรโมทเดี๋ยวมาอีกนะ
อ่า ได้ได้ได้พี่ได้ได้ก็เดี๋ยวฝากติดตามช่องพี่ด้วยพี่ทำ YouTube ด้วย
อ่าอ่าใช่ YouTube ของพี่ก็ sd Thai เข้าไปเลย
ไทเทเนียมเย
ใช่
่
ก็แบบเอ่อไลฟ์สไตล์แหละทำนู่นทำนี่แล้วแต่เราอยากจะทำอะไร
ก็ ทำอาหารมีไปทงไปเที่ยวมีอะไรอย่างนี้
อ่าทำอาหารใช่ใช่
ก็ไปติดตามได้นี่ก็ขอบคุณพี่เจมส์แล้วก็พี่เดย์มากๆนะครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
คือมาแค่นี้แหละแล้วก็กลับแล้ว
โอเค ไปแล้วนะ เจอกัน
แล้วเจอกันขอบคุณมากครับวันนี้วันนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามแสนเอาหกแสน sub เนาะก็เดี๋ยวไว้หกล้านเมื่อไหร่เดี๋ยวจะให้พี่เดย์มาใหม่หกล้านนะหกล้าน
หกแสน หกล้านแน่นอน
หกล้านโอเคเดี๋ยวไว้เจอกัน
หกแสนนี่นานไหมกว่าจะหกแสน
ประมาณสองปีพี่
โอ้ยสุดยอดเลยอ่ะยอด
สองปีสองปี
ดูอยู่ดูอยู่ แต่เรากินเข้ากับยงไม่ได้โอ้โหสุดยอด
อ่า ตามด้วยแล้วกันเดี๋ยวเทปหน้าจะไปทำอะไรก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ